เฮ้ย เรื่องมากๆเลย นี่มันเมื่อไขมันไก่ที่เราถอดเลยเนาะ นานมากเลยนะคะ ประมาณ10กว่าปีอ่ะพี่คิดว่ามันคือกล้ามเนื้อ แต่ทำไมมันกล้ามเนื้อมันกระเพื่อมกระเพื่อม โอ้ใช้เวลานานมากในการศึกษานะคะ มีที่เลือกมากมายแต่พี่มั่นใจที่นี่มาก เพื่อนพี่น้องพลอยเขาดูดแล้วเขาประทับใจมาก แล้วพี่ก็ติดตามดูมา3 ปี1 ลิตร ดีใจไม่ได้ตกใจ <laughs> ถูกใจมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากเลย ประทับใจมาก น่ารักที่สุด ดูดให้พี่เต็มที่ <laughs> น่ารักค่ะ สถานที่อะไรสะอาดหมด เดี๋ยวพี่จะพาเพื่อนๆมาอีกเยอะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาที่นี่ให้ได้นะคะ แล้วคุณจะได้สวยกลับไป ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรทั้งสิ้น บริการน่ารักพนักงานทุกคนน่ารัก มากค่ะ <laughs> คุณหมอลูกหนูเท่านั้นค่ะ <laughs> ต้องใช้คำว่าเท่านั้นเลยนะคะ ดีมากค่ะ ดีมาก รับประกันค่ะ เลิฟมากเลยค่ะ <laughs> บ๊ายบาย